สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารกัน มันรู้สึกดีจังเลย โอ้โหโคตรอร่อยเลย วันนี้เราจะทำโดนัทจากหม้อทอดไร้น้ำมันกันครับผม เป็นอะไรที่ง่ายมากจากที่เราเห็นนะ <laughs> ไม่รู้ไม่เคยทำเหมือนกันแต่จากที่เราเห็นก็คือง่ายมากก็เลยจะมาลองทำนะครับวัตถุดิบมีตามนี้เลยนมครับผม นมจืดนะฮะยีสต์แห้งเพียววานิลาครับผมกลิ่นวานิลาทั่วไปแล้วก็ไข่ไก่เบอร์2นะครับ1ฟองเนยจืดครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะน้ำตาลเบเกอรี่ครับน้ำตาลเบเกอรี่นะแป้งอเนกประสงค์ก็คือ all purpose จริงๆมันจะมีน้ำตาลไอซิ่งอันนึงซึ่งเราลืมเอาไว้ทำที่เคลือบเหมือนคริสปี้ครีมอะทุกคนเรามาเริ่มทำโดนัทกันก่อนนะครับมาเราจะมาให้อาหารยีสต์กันก่อนนะครับอันนี้คือนมอุ่นนะเนยอันนี้เราใช้40กรัม แล้วก็ใส่ไข่ไก่ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปครับ เราใช้เครื่องมือนะทุกคนทุกคนจะเอามือนวดเลยก็ได้อันนี้เราใส่แป้งอเนกประสงค์แล้วก็เกลือลงไปแล้วนะเดี๋ยวใส่พวกส่วนผสมของน้ำลงไปต่อ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอ่างผสมแป๊บนึง เราจะทำการนวดมือนะครับเพราะว่าเราไม่มีฐานมันอะเรามีแค่มือนวดมันก็เลยแบบยากว่ะเราว่าเอามือนวดเองง่ายกว่านะครับ ถ้าทุกคนเอามือนวดก็นวดแบบเราเลยก็ได้พอส่วนผสมของน้ำลงไปใช่ปะก็นวดปกตินี่แหละ สนุกอะให้ความรู้สึกแบบสนุกจังนวดไปจนกว่ามันจะเนียน ใช้เวลาประมาณ10นาที5นาที10นาทีนะครับการนวดอ่ะ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้มือนวดเท่าไหร่แต่ตอนเรียนก็ได้ใช้อยู่นะรู้สึกว่าตอนทำโดนัทนี่จะใช้มือมั้งกับซาลาเปาน่าจะใช้มือแถวๆเนี้ยจำไม่ได้และแต่พวกที่ใช้เครื่องอ่ะก็คือพวกเค้กอะไรพวกนั้นอ่ะเราว่ามันใกล้ได้แล้วแหละการคลึงมันนะครับก็คือการลูบลงไปและฮุบเข้าอ่ะจะว่าไงเดียอย่างเงี้ย เพื่อให้หน้ามันเรียบ โดนัทของเราหน้ามันจะได้แบบเนียนสวยนะฮะ อ่ะคลึงให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักกันไว้1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะมันแล้วแต่อุณหภูมิกับสถานที่นะครับคือพวกยีสต์มันชอบอะไรที่มันอุ่นๆถ้าเราเปิดวอร์มเตาอบไว้เงี้ยก็ไปพักยีสต์ไว้ข้างบนเตาอบก็ได้มันก็จะทำให้ยีสต์โตเร็วขึ้นก็คือพวกเนี้ยมันจะพองเร็วขึ้นดังนั้นเราไม่มีเราก็จะพักมันทิ้งไว้ปกติแต่ก็จะใช้เวลานานกว่าพักไว้บนเตาอบหน่อยนึงนะครับก็ชั่วโมงหนึ่งหรือ2ชั่วโมงหรือว่ามันพองกว่าปกติ2เท่าก็ใช้ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะทาพวกเนยพวกอะไรไว้หน่อย แรปคุมไว้โลด พักทิ้งไว้2 ชั่วโมงไว้เจอกันนะครับ จึงมาครับกลับมาแล้วพองได้ที่แบบเต็มพิกัดน่าจะได้เท่านี้แหละต่อไปจะเป็นขั้นตอนการขึงแล้วก็แปะพิมพ์ลงไปแล้วก็เอาไปอบนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะวอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันของเราไว้ก่อนเราไม่รู้ว่าต้องวอร์มไหมแต่ก็เผื่อไว้ให้คิดว่ามันเป็นเตาอบนะครับโอเคเราไปวอร์มไว้ที่180 องศาตั้งวอร์มไว้ก่อน10 นาทีเดี๋ยวเนี้ยจะลองดูสัก 3 4 5 นาทีแถวนี้ก่อนแล้วค่อยออกมาเนาะเราก็ไม่รู้ไม่เคยใช้เหมือนกันมาลองดู นุ่ม โรยแป้งเข้าไปด้วยนะครับ มันรู้สึกดีจังเลย
I'm feeling good.
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องคลึงให้มันอันนี้ประมาณไหนให้มันแบนประมาณไหนโอเค ใช้พิมพ์กลมนะครับ กดลงไป ฮึบฮึบ ฮึบ แล้วก็มันจะมีกลมๆตรงนี้ใช่ป่ะเราไม่มีพิมพ์เราว่าจะใช้ฝาของขวดน้ำเดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่งประมาณนี้มั้งน่าจะได้แหละ ได้อยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ ทำอย่างนี้ต่อไปครับทุกอัน แล้วก็พักไว้แล้วก็เอามาทำแบบเมื่อกี้ใหม่สัก5 นาที โดหนึ่งอ่ะน่าจะได้ประมาณ7 ชิ้นหรือ8 ชิ้นถ้าชิ้นเล็กกว่านี้ จะบอกว่าโดเนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเพราะว่าลืมใส่นะครับแล้วเราไปใส่น้ำตาลโดที่2ก็คืออันนี้ที่กำลัง พักอยู่อันนี้ก็อ่ะเป็นว่าลองไป2สูตรละกันสูตรใส่น้ำตาลกับสูตรไม่ใส่น้ำตาลเนาะ และก่อนที่จะเอาเข้าเตาอบนะครับให้เอาแปรงมาทาเนยแล้วก็ทาลงบนหน้าของ โดนัทก่อนนะเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นชุ่มชื้น ทาน้ำมันลงตรงฐานของหม้อรองอบด้วยนะครับเอ้ยหม้อทอดไร้น้ำมันด้วยนะครับใส่เข้าไป อึบ เราลองที่5 นาทีนะครับไป Let's go โอเคทุกคนระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำไอตัวเคลือบก่อนเหมือนคริสปี้ครีมเขาทำอ่ะจะเป็นตัวเคลือบในแนวนั้นนะฮะที่ทุกคนต้องเตรียมก็คือน้ำตาลไอซิ่งเนยและ กลิ่นวานิลานะครับนมด้วยนะน้ำตาลไอซิ่งนะครับเราใช้ประมาณ200 กรัม210 กรัมนะครับน้องเนี่ยเราจะใส่นมเข้าไปในน้ำตาลเพื่อตีมันนะครับใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะถึง4ช้อนโต๊ะอันนี้แล้วแต่ว่าอยากได้เคลือบที่หนาบางแค่ไหนนะครับเราจะใส่สัก2ก่อนแล้วกันไอ้3ก่อนแล้วกัน ตีให้มันละลาย เราจะเพิ่มอีกช้อนโต๊ะหนึ่ง นี่มันก็จะเหลวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นป่ะ ทีนี้เราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไป แล้วก็เนย โอน เราก็จะได้ที่เคลือบแล้ว ถ้าไม่อยากให้ตัวโดนัทอ่ะมันเคลือบเจ้าเนี่ยมากเกินไปก็ใส่นมเพิ่ม อยากให้ทุกคนลองชิมดูก่อนนะครับ โอ้โหโคตรอร่อยเลย โอ้ยอร่อยมาก เราใส่ นมเพิ่มอีก สักครึ่งหนึ่งแล้วกัน โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูที่เราอบไว้กัน คือ นี่คือโดนัทที่เราอบไว้นะครับ มันไม่ค่อยพองเท่าไหร่อ่ะดูดิ จริงๆมันต้องพองกว่านี้เยอะเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยพองหรือว่าเราพักไม่พอหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้หรือว่าเป็นเพราะหม้อทอดหรือเป็นเพราะเราก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเราออกมาก่อน เดี๋ยวล็อตแรกจะเอามาให้ดูเปรียบเทียบกับไอตัวที่2คือสูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ สูตรของโดแรก เดี๋ยวเราอบเสร็จแล้วก็มาดูของทั้งสองอันว่ามันจะเป็นยังไงไป อันนี้เป็นล็อตที่2นะครับ เราเพิ่มน้ำมันเข้าไปหน่อย พรมๆมันหน่อยเพื่อให้มันชุ่มฉ่ำมากขึ้น ไป 5 นาทีครับ let's go ตึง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  ปึ๊บ โอ้ฟูอยู่ ฮ่าฮ่าเสร็จแล้วครับ เราอบเสร็จทั้ง2แบบแล้ว <laughs> ย่อด้วย โดแรกไม่ได้ใส่น้ำตาลอยู่ด้านไหนดี ด้านนี้ โดนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ อบออกมาด้วยอุณหภูมิเท่ากัน เวลาเท่ากันได้แบบนี้ และนี่คือโดที่2ที่เราใส่น้ำตาล พักนานกว่าโดแรก แล้วก็อุณหภูมิเท่ากันเวลาเท่ากันมันได้เป็นแบบนี้ และเราจะมาเคลือบกัน มาเริ่มกันดีกว่า อันนี้เราจะเอาอันแรกก่อนนะ ก็คือโดแรกของเซตแรกมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คืออบเสร็จแล้วนะทุกคน เห็นปะมันฟูแต่มันก็ฟูนิดนึง สีมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เข้มอ่ะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เราจะจุ่มแค่ด้านบนนะ นี่ครับ เสร็จแล้ว ดูดิ อบเสร็จพอดีเลย อันนี้คือโดที่2นะ อู้ร้อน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  นี่นะ นี่คือโดที่2นะครับ ป้าร้อน ขอเอาไม้ จุ่มบึ๊บ เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนคริสปี้ครีมไหม เฮ้ย นี่มันคริสปี้ครีมชัดๆ จุ่มโลด บึบ เฮ็ดเก้คริสปี้ครีมว่ะ แล้วก็วางไว้ในตะแกรงปล่อยให้มันหยดไปนะครับ ทาดาเสร็จแล้วครับนี่คือทั้งหมดที่ทำวันนี้นะฮะถ่ายตั้งแต่บ่ายยันเย็น <laughs> ใช้เวลาเยอะมากในการถ่ายแล้วนี่ครับคือผลสำเร็จลุล่วงและเราได้ข้อสรุปว่าโดที่1และโดที่2โดที่1มันไม่อร่อยเท่าโดที่2โดที่2จะมีความฟูกว่าหวานกว่าแล้วก็กลมกล่อมกว่านะครับบวกกับที่ว่าไอตัวที่เราเอามาชุบเคลือบคริสปี้ครีมอะไรของเราเนี่ยเราเพิ่มนมสดเข้าไปจากสูตรปกติอีก1ก็คือตอนแรกเราใช้4ช้อนโต๊ะครึ่งใช่ปะกลายเป็น5ช้อนโต๊ะครึ่งก็จะเคลือบออกมาได้สวยงามแบบนี้มันหวานน้อยดีนะครับมันหวานแบบพอดีมันไม่ได้หวานแบบเจ็บคอหวานน้อยกว่าคริสปี้ครีมอีกนะฮะอันนี้คือเสร็จลุล่วงแล้วถ้าจะทำเราแนะนำไม่ทำในโดที่2ก็คืออย่าลืมใส่น้ำตาลและพักไว้ประมาณ2ชั่วโมงเลยนะครับอันแรกอ่ะเรารู้สึกว่าเราพักมันน้อยไปให้เวลายีสต์มันน้อยไปมันยังไม่ได้เติบโตอย่างเต็มที่เลยเราก็เอามาทอดซะแล้วเอาเป็นว่าพักแป้งเยอะพักแป้งโดยเยอะแล้วก็พอทำเป็นขึ้นรูปโดนัทเสร็จปุ๊บก็พักกันไว้อีกสัก10นาทีอะไรเงี้ยเราค่อยเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับซึ่ง ผลประกอบการวันนี้โอเคมากอร่อยมากนะครับทุกคนสามารถทำตามได้เราซื้อมาวัตถุดิบทั้งหมดซื้อมาในราคาประมาณ 200-300 บาทได้เยอะมากนะทุกคนดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14กินไปอีก2 15 16แล้วก็มีพวกเศษเล็กๆอีกอย่างเงี้ยเศษเล็กๆเงี้ยอีกเยอะมากเลยอร่อย healthy กว่าแบบทอดอร่อยน้อยกว่าแบบทอดก็จริงแต่ healthy กว่าแล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะมันไม่ได้ถึงกับขั้นกินไม่ได้ก็เอาไปลองทำดูนะครับใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันก็เอาไปลองใช้ดูถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ฝากไลค์ฝากแชร์ไว้ด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนโอเคกับการทำอาหารแบบนี้ไหมขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ